ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ถึงเวลาแห่งการรีวิวสุดยอด unit ระดับ Godly กับ Eternal Clock Titan ตัวนี้เลยครับผมเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นนั้นเราจะต้องสุ่มกันก่อนนะครับ เพราะว่าผมเองก็ยังไม่มีครับผม ถ้าสุ่มได้เราถึงจะได้รีวิวนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าผมมั่นใจว่ายังไงก็สุ่มได้แน่นอนครับผมไม่ใช่ว่ากล่องเยอะนะ ผมมีสูตรลับนะครับเพื่อนๆเป็นสูตรที่การันตีการออกแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสำหรับ Eternal Clock Titan นะครับเพื่อนๆผมมีแค่สามกล่องนะครับเขาบอกว่าหนึ่งในสามกล่องนี้จะต้องได้ Eternal Clock Titan ถ้าหากว่าเราใช้สูตรนี้นะครับสูตรลับที่ว่าเนี่ยก็คือการวิ่งวนเจ้า Eternal Clock Titan ตรงนี้นะครับผมวิ่งวนสามรอบแล้วค่อยเปิดกล่องแล้วเราก็จะได้นะครับเพื่อนๆเขาบอกว่าการวิ่งวนให้เริ่มจากวิ่งวนด้านขวาไปซ้ายนะครับผมและทุกๆครั้งที่เราวิ่งเนี่ยพยายามอย่าให้ตัวละครของเราไปโดน hitbox สองอันนี้นะครับผมแต่ตัวของเขาเนี่ย Eternal Clock Titan สามารถโดนได้นะครับแล้วก็อย่าติดนะโอเคเริ่มครับมาครับผมแบบนี้นะทุกคนวิ่งวนแบบนี้หนึ่งรอบโอเคสวยครับพยายามอย่าให้ตัวติดนะถ้าตัวติดเนี่ยเราจะถูกลดโอกาสในการออกนะครับผมสองรอบรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายอุ๊ยเมื่อกี้ติดนิดนึงแต่ผมว่าได้อยู่ยังได้อยู่สามรอบโอเคสามรอบจากนั้นขึ้นมีนแล้วก็เผาได้ครับผมไม่ใช่ <laughs> ยังไม่ตุยโอเคกดเปิดเลยนะครับทุกคนสาม สอง หนึ่งมาครับได้แน่สามกล่องบอกเลยว่ายังไงก็ออก Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ oh my god ผมได้ Eternal Clock Titan จริงๆ oh my god ผมได้เฉยเลยเพื่อนๆ ทั้งๆที่มันเป็นสูตรอะไรก็ไม่รู้นะครับผมผมเอามามั่วๆนะ <laughs> เฮ้ย มันได้จริงนะครับ ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับสูตรว่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าเราดวงดีมากกว่า <laughs> Eternal Clock Titan โอเค เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของเขาภายใน map กันนะครับผม แต่ตอนนี้มาดูในส่วนของ status กันก่อนนะครับ เป็นระดับ Godly damage เริ่มต้น สามพันแปดร้อยห้าสิบ ครับ อัพ max หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ รัศมีการโจมตี ยี่สิบ อัพ max สามสิบห้า cooldown หนึ่งวิ อัพ max ก็หนึ่งวิ และมี ดี พี เอส อยู่ที่ สาม พันแปดร้อยห้าสิบ อัพ max หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ในส่วนของ damage ดี พี เอส และก็ cooldown ผมว่าทำออกมาได้ดี แต่ว่ารัศมีการโจมตีน้อยไปหน่อยนะครับผม แต่ต้องมาดูในส่วนของความสามารถเขาอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ผู้พัฒนาระบุความสามารถของ Eternal Clock Titan ไว้ที่หน้าเว็บไซต์ด้วยนะครับผม unit ตัวนี้ค่อนข้างแปลกนะครับ แต่คิดว่าความสามารถเนี่ยน่าจะคล้ายๆกับเจ้าทอทีวีแมนนะครับผม เพราะว่ามันจะมีการ spawn เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการ spawn ของเขานั้นจะเป็นการสร้างขอบเขตความตายรอบๆแผนที่นะครับผมจะเป็นโซนพิเศษที่เขาสามารถวางไว้ครับ แล้วก็จะทำให้ Toilet เดินช้าลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รับความเสียหาย หนึ่งทับสิบ จากหมัดของเขาทุกๆวินาทีที่อยู่ในโซนนะครับผม ตำแหน่งของโซนเนี่ยจะเป็นการ random นะครับผม แล้วก็จะ reset ทุกๆนาทีครับ เนื่องจากว่าโซนเหล่านี้มีพลังมากนะครับผมจะถูกจำกัดการวางนะครับ วางได้เพียง สาม ตัวเท่านั้นครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองไปดูความสามารถของเขาภายใน map กันเลยครับไหนๆเราก็สุ่มได้ unit ของเขาทั้งคู่แล้วนะครับผมเพื่อนๆในกล่องเนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวเล็กนั่นก็คือ Hourglass Speakerman เพราะฉะนั้นเอามารีวิวควบคู่ไปพร้อมกันเลยนะครับผม เฮ้ย ระดับ Legend เหมือนกันกับคิวปิดแถมเงินที่ใช้ในการเรียกออกมาใช้งานยังเท่ากันอีกด้วย เพราะฉะนั้นวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมนี่ครับ character ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะนาฬิกาทราย spawn ออกมานะครับผมเวลามี Toilet เข้ามาสู่รัศมีการโจมตีจะเริ่มจับเวลา ยี่สิบ วินะครับ ยี่สิบ วิณตรงนี้คิดว่าน่าจะไม่เท่ากันกับในชีวิตจริง หรือว่าเขานับเป็นฮิตที่ทำ damage ได้กับ Toilet อันนี้ต้องลองสังเกตดูอ่ะเพื่อนๆ เพราะว่าผู้พัฒนาเขาไม่ได้ระบุเอาไว้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ บอกแต่เพียงว่าถ้าเวลามันใกล้หมดใช่ไหมในส่วนของนาฬิกาทรายตรงเนี้ยเจ้านี่มันจะโมโหมากแล้วก็ต่อยแรงขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าแรงที่ว่านี่คือยังไงนะครับผม สิบเก้า วิละเห็นปะเพื่อความปลอดภัยมั่นใจได้ เพราะฉะนั้นวางคิวปิดเสริมไปอีกหนึ่งตัวครับผม cooldown เขาหนึ่งวินะ แต่ว่าของคิวปิดเนี่ยสองวินะครับสองวิแต่มันเป็น piercing ไง คือเจ้านี่หนึ่งวิ damage เดียวเดี๋ยวหลุดครับ ผมวางแบบนี้แหละดีแล้ว ทีนี้ก็วางตัวฟาร์มเงินไปเพิ่ม โอ้โหยี่สิบวินี่นานมากนะครับผม ตอนนี้สิบสี่วิอยู่เลยอ่ะเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเป็นเวลาในชีวิตจริงเห็นไหมครับ ไปไกลแล้วนะครับผม ลองมาดูตอนอัปเกรดกันบ้างครับ จากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองใช้เงินในการอัปเกรดสี่ร้อยนะครับ อัปเกรดไปเลเวลสองมา character เปลี่ยนไหม character ไม่เปลี่ยนนะครับผม เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ status เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นอัพต่อเลย จากสองไปสามใช้เงินในการอัปเกรด หนึ่งพันห้าร้อย และเขาจะ max อยู่ที่เลเวลสามครับ เฮ้ยผมว่าตัวนี้เจ๋งอะ่ะ คือเขาใช้เงินไม่เยอะมากนะครับ เฮ้ย เอาแล้วทำไมปล่อยหลุดล่ะพี่ อ๋อลืมไป control target แล้วปรับไม่ทันเมื่อสักครู่นี้ เปลืองเงินอีกแล้วครับท่าน โอ้ไม่นะ ผมต้องเปลืองเงินเอ้ยโอเค อัปเกรดคิวปิดดิไม่ต้องวางเพิ่มวุดหลุดไปตอนไหนวะเนี่ย Toilet City เรา โอ้โห มาอีกหนึ่งแตกไหมครับ อย่าบอกนะว่าแตกผมวางตรงนี้ดีกว่า ผมมัวแต่ดูพี่นาฬิกาทรายจนลืมไปว่า Toilet หลุดมาเยอะแล้วนะครับ เมื่อกี้กันได้ไหม ไม่อยู่อ่ะ ผมว่าแตกแน่เลย ไม่ได้เอา Secret Agent มาด้วย ถ้าวาง Engineer ไปก็ อืม ไม่เป็นไร อุ้ยไหวอยู่ โอ้โห ไหนใครว่าแตกยังไหวอยู่เลยครับผม เส้นรัศมีการโจมตีของเขาจะมี สอง วงแบบนี้นะครับ เมื่อเราอัปเกรดเป็นเลเวลสามแล้วครับผม ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า สอง วงนี้วงภายนอกกับวงภายในมันต่างกันยังไง เพราะว่าพี่คิวปิดเราลาดหมดเลยนะครับผม แทบจะไม่เห็นความสามารถของเขาเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไร เอาเขาไว้แบบนี้แหละ ดีแล้ว เดี๋ยวผมอัปเกรดคิวปิดให้ max เลยนะ ทีนี้อัปเกรดตัวฟาร์มเงินให้ max นะครับผม จากนั้นเราจะเรียกพี่เบิ้ม Godly ออกมาใช้งานพร้อมกันครับ เอ้ย เวลาใกล้หมดแล้วเหลือ สาม วิเองนะครับผม และที่สำคัญเขาไม่มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun นะ ทีนี้เรามาดูกันครับ Eternal Clock Titan ใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน เจ็ดร้อย นะครับผม ใช้เงินน้อยมาก ผมจะวางเขาไว้ เอ่อ ตรงไหนดี ตรงนี้ได้ไหมอะ hitbox เขาก็ใหญ่เบิ้มซะเหลือเกินนะครับผม แขนยาวเพื่อนๆ แขนยาวมาก ดูครับ และนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีสุดเท่แบบนี้เลยนะครับผม ว้าว เขาเหมือนแบบเพื่อนๆ เคยเห็นแบบว่าที่เป็นเป่าลมอยู่หน้าร้าน car care อะไรอย่างนั้นไหมเนี่ย เหมือนเจ้านี่เลยนะครับผม โอเค เลเวลหนึ่งเนี่ยมีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun ได้ ห้า ฮิตเลยนะครับผม ผมอัปเกรดเลยนะ จากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองใช้เงินในการอัปเกรด หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม character เปลี่ยนไหม ช่วยกันสังเกตด้วยนะครับ จากเลเวลสองไปเลเวลสามใช้เงินในการอัปเกรด สามพันห้าร้อย โอ้ นี่ไง เขามา spawn อยู่ตรงนี้นะครับผม มันเป็นการ random ไงเพื่อนๆ โอเค อัพต่อครับ จาก สอง ไป สาม ใช้เงิน สามพันห้าร้อย นะครับผม อัพเป็นเลเวลสามมาครับ character เปลี่ยนไหมเอ่ย เปลี่ยนดิ เพราะว่ามีด้านหลังเพิ่มเข้ามาเป็นฟันเฟืองนะครับผม จาก สาม ไป สี่ ใช้เงินในการอัปเกรด เจ็ดพัน ครับ อัปเกรดเป็นเลเวลสี่มายังไม่ max นะครับผม ยังไปต่อได้อีกนะ ด้านหลังก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีกตรงนี้นะครับผม มาตรงนี้ละ มาตรงนี้ละ อ่ะ ดูสิเอ้ย อุ้ย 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 วับไปวับมายังกับ jumper มาตรงนี้ละ เป็น slow ใช่ป่ะ เฮ้ย เขายิงเลเซอร์ออกมาได้ด้วยอ่ะ บริเวณตรงท้องของเขาอ่ะเพื่อนๆ ว้าว ทำ damage ได้เจ๋งเลยแฮะ unit ตัวนี้ แล้วผมก็ลืมดูครับ พี่นาฬิกาทรายของเรา เมื่อกี้นี้เหลือสามวิสุดท้ายแล้วหมดไปแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น spawn ใหม่นะครับผม แต่ไม่รู้ว่าตอนใกล้บนเนี่ยคือเขาตีแรงขึ้นมันแรงขึ้นเท่าไหร่นะครับ โอเค อัพต่อจาก สี่ ไป ห้า ใช้เงินในการอัปเกรด หนึ่งหมื่นสองพัน และเขาจะ max อยู่ที่เลเวลห้านะครับผม ว้าว character ดูดี ฟุ้งฟิงวุ้งวิงแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆในส่วนของ hitbox การป้องกัน stun ยังคงเหมือนเดิมนะครับจากเลเวลหนึ่งมาถึงเลเวลห้าเนี่ยคือกันได้ห้าฮิตนะครับเพื่อนๆแต่ข้อดีก็คือกันได้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับผมทีนี้ของที่เขา spawn ออกมาเนี่ยวัตถุที่เขา spawn ออกมาเนี่ยมัน slow ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้นี้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผม slow หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันจะ random ไง ทีนี้ limit ในการวางเขาบอกว่าสามนะครับผมผมวางไปเพิ่มอีกหนึ่งตรงนี้รัศมีการโจมตีผมว่าถ้าเราเอา Leprechaun Cameraman มาช่วย boost เนี่ยน่าจะ work นะครับผมสามสิบห้ามันแคบไปหน่อยนะครับแต่มันก็พอแหละ ถ้าเราเอามาเล่นแบบอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆถ้าไม่ใช่อีเวนต์แบบโหดๆนะเป็นโหมด nightmare ปกติผมว่าไหวอยู่แล้วนะครับ ตัวที่สี่วางไว้ป้าบไม่ได้แล้ว limit ในการวางสามนะครับผมสำเนาถูกต้องตามหน้าเว็บครับข้อดีของ unit ตัวนี้ไม่เพียงแต่เขาจะช่วยเรา slow ได้เขายังทำ damage ได้ดีอีกด้วยนะครับผม หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับไหวสบายผมบอกเลยนะครับผมระวังแค่นี้พอนะผมขายคิวปิดทิ้งเลยเพราะว่าคิวปิดนิสัยไม่ดีชอบลาดนะครับผม <laughs> โอเค มาลองดูกันครับผมว่าแค่เนี้ยไหวไหมเพื่อนๆ wave ที่ สี่สิบเจ็ด ครับเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับผมเพราะว่าเจอหลับรัวๆนะครับเพื่อนๆผมได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งครับสำหรับ unit ตัวนี้ Eternal Clock Titan เนี่ยเวลาเขาเจอ stun หรือว่าอยู่ในสถานะหลับแบบนี้นะครับเพื่อนๆเขาจะไม่สามารถใช้ความสามารถของเขาได้นะครับผมที่เป็นการ spawn Dead Zone ออกมาเนี่ยนะครับผมแล้วก็ Dead Zone เนี่ยทำ damage ได้ด้วยนะทุกคนลองสังเกตดูครับเห็นไหม Toilet เนี่ย เอช พี ลดนะครับผมเวลาเจอ Dead Zone นะครับผมผมสงสัยอย่างหนึ่งนะครับอันนี้สมมุติเล่นๆกันนะเพื่อนๆสมมุติว่ามี Toilet ออกมาสิบตัวใช่ป่ะนะครับผมแล้วเราวางไปสามตัวแบบเนี้ยแล้วโซนที่เขา spawn ออกมาสมมุตินะสมมุติมันไม่โดน Toilet เลยอะ เพื่อนๆคิดว่ามันจะเป็นยังไงครับ <laughs> สมมุติเนี่ยยังกิดออกมาเนี่ยทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมยังกิดออกมานะครับผม เนี่ยเพื่อนๆเฮ้ยกิดมันพุ่งปี๊ดแล้วนะกิดพุ่งปี๊ดแล้วผมว่าบันเทิงระเริงใจแล้วแบบนี้โอ้ โอ้ my god กิดมันพุ่งปี๊ดเข้าฐานไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เราไม่ได้แพ้เพราะบอสหรือแพ้เพราะใครแต่เพราะความไวของกิจล้วนๆ <laughs> ไม่ต้องออกมาแล้วมั้งพวกเป็น Godly อีกหนึ่งตัวที่เล่นมันมากความสามารถตอนแรกที่ผมบอกว่าคล้ายๆกับเจ้าทอสนะครับปรากฏว่าไม่เหมือนเลยของทอสหรือว่า Gravity Gun Cameraman เนี่ยมันเป็นการวางไว้อยู่กับที่นะครับผมแต่ว่าเจ้านี่มัน random ไปมาและคือมันเป็นแบบมันเป็นวัตถุที่แบบมี hitbox ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับผม slow ได้อีกต่างหากนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสามารถที่แปลกแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับผมส่วนตัวค่อนข้างชอบนะแต่มีปัญหาแค่เรื่องเดียวนะครับเรื่องของ limit ในการวางนะครับผมผมคิดว่าถ้าวางได้สักประมาณห้าตัวหรือว่าสี่ตัวแบบ Engineer น่าน่าจะมันกว่านี้อีกนะครับเพื่อนๆเอาไปเล่นแบบพวกอีเวนต์ไปลงใน Endless อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าสามตัวก็โอเคแล้วนะครับผม รวมไปถึงเงินที่ใช้ในการอัปเกรดก็ใช้ไม่เยอะครับ ถ้าเทียบกับความสามารถที่ได้มาคุ้มครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก่อนจากกันไปทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างอย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญเลยผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ